สวัสดีครับ กลับมาอยู่อีกครั้งสำหรับเรื่องเล่าใต้แสงดาวนะครับ ก็อันนี้จะเป็นด่านสืบสวนรายวันแล้วนะ ได้ข่าวลือแล้วนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นการมโนอะไรของใครเปล่าคิดว่าน่าเป็นเล่า อันที่เป็นในเรื่องจริงการมโน ลองดูครับ อะไรเนี่ยปลดล็อกหลังจากผ่านด่าน หนังสือสารภาพผิดของ Susannah ตอนนี้ฉันได้โทษตัวเองและเต็มไปด้วยความเสียใจที่ต้อง สารภาพผิดให้องค์กรได้รับทราบถึงความผิดพลาดที่ฉันได้ทำไปในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ หวังว่าวอลคิเรียคนอื่นๆ จะใช้เรื่องนี้มาเป็นบทเรียนมองย้อนไปที่ความผิดพลาดในครั้งนี้ ฉันเชื่อว่าข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงในหอพักเกี่ยวกับท่านดูแรนดัลกัปตันของ ทีมดาบอมตะไม่ว่าจะเป็นความหยิ่งผยองการไม่ใส่ใจในการฝึกซ้อมหลังจาก ท่านดูแรนดัลทำการแก้ไขตนเองความเข้าใจผิดนั้นก็หายไป แต่การฝึกครั้งต่อๆไปก็ไม่สามารถ ทนต่อการประจบสอพอและการยุยงของเพื่อนรอบๆข้างที่ยังคงสร้างเรื่องที่ไม่มีความจริงอย่างต่อเนื่องและทำให้ความเข้าใจผิดนั้นมากขึ้นอีกทั้งยังส่งผลกระทบกับการฝึกซ้อมของทุกคน ฉันจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ แล้วว่าจะกลับสู่องค์กรและสัญญาว่าจะใช้ความจริงเป็นบรรทัดฐานไม่แพ้ไม่แพร่หรือเชื่อในข่าวลือ และระลึกถึงหน้าที่ของการเป็นวาคิเลียทุ่มเทในการต่อต้านฮงไกต่อสู้เพื่อโลกที่สวยงามใบนี้ ผู้สารภาพผิด Susannah มาเนต หมายเหตุคุณ Susannah ทำได้ดีในการปฏิบัติการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ปฏิบัติตาม สิ่งที่องค์กรเตรียมให้อย่างเคร่งครัดปฏิบัติภารกิจตามที่ผู้บังคับมอบหมายได้สำเร็จและ เรื่องราวการแพร่ข่าวลือนั้น เหตุผลที่แท้จริงเกิดจากการสื่อสารข้อมูลกับทีมที่ไม่เพียงพอจึงได้รับการให้อภัยเชื่อว่าคุณ Susannah จะกลายเป็นวอลคิเรียที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งได้อย่างแน่นอนโอเค ผู้ตรวจสอบ ลิต้าโอเคครับ ไปเลย คำอธิบายอะไรไป
まだ出撃し、私を呼んだ？
เชื่อว่าถ้าให้พอสให้ให้พอสอ่านเองคงไม่มีใครพอสนะผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันไป
艦長様の責任重。
อย่างง่ายๆดีกว่านะ นี่คือเป็นจดหมายให้อ่านก็โอเคครับผมอ่านให้ฟังได้
ロザ
電線雷鳴の
湧いてくる。
時期を見て動きましょう。
ปล่อยสายฟ้าฟาดสามัญที่พื้นข้างหน้าเมื่อ โดนใส่ศัตรูจะสร้างความเสียหาย สายฟ้า อะไรเนี่ยตี ได้โจมตีมี เอช พี สองหน่วยฟื้นฟู นาที
出発です。
What the fuck
行きましょう。
เดี๋ยวนะ อ๋อ อันเนี้ยเหรอโอเค
出発です。
来年のこと、早く。逃げ道は
時期を見て動きましょう。行きましょう。
ロザリア、
来年のこと、早く。
時期を見て動きましょう。五行数水、万物となる。
行きます。強風よ、私に服従しなさい。自分の運命と向き合うと決めました。
สายฟ้ากระหน่ำ อืม รับใหม่ มีฟ้าผ่าหลายครั้งที่ด้านหน้า ฟ้าผ่ามี เอช พี สองหน่วย P ที่ว่า ก็คือ เอส พี ตอนที่เรากด โอ้ ด่านหนึ่งมันนิดเดียวเองอะ มันให้อ่านนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปรวดเลยแล้วกันนะ สอง นี่สองใช่ไหม ทำไมมันไม่มีเลขขึ้น อืม ข้อมูลชุดสูท Night Moon Beam เอช ดี เอ ศูนย์ศูนย์สอง Night Moon Beam ชุดสูทวาคิเลียรุ่นที่สี่ ลักษณะภายนอกชุดสูทที่ดูมีความยืดหยุ่นคล่องตัวและปีกแสงสามคู่ที่ด้านหลัง แนวคิดการออกแบบชุดสูทต่อสู้ทำลายล้างระยะไกลลักษณะพิเศษ สามารถลอยตัวเคลื่อนที่ในอากาศเมื่อต่อสู้ได้ โดยอาศัยการพ่นอนุภาคแกมมา ผู้ที่ถูกเลือกสำหรับชุดสูทยังอยู่ในระหว่างการตามหาผู้ที่ถูกเลือกของ เอช ดี เอ ศูนย์ศูนย์สอง บันทึกการต่อสู้จริงความลับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่ฉันรู้เกี่ยวกับชุดสูท Night Moon Beam แต่มีบางส่วนที่ฉันยังรู้สึกสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ แต่อำนาจของฉันมีอย่างจำกัดจึงรู้ได้แค่นี้ อยากได้ อืม ตอนนี้ยังหาผู้ที่ถูกเลือกไม่เจอ Susannah เอง บางทีก็อาจมีโอกาส จริงเหรอ แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนของชุด ชุดสูทที่ต้องสั่งตัดใหม่ ฉันไม่ได้อ้วน โอเค สูท Night Moon Beam เราไม่มีไหม Night Moon Beam ให้เล่นแล้วก็ไป
電線雷鳴の行動開始。行きましょう。
時期を見て動きましょう。隙あり。出
ロザリア。
雷電のごとく早く。
行動開始。
時期を見て動きましょう。出発です。
来年のこと、早く。吠えなさい、栗から。雷鳴が。
雷鳴の合唱。
千鳥、抜刀。雷鳴にすべての罪を洗い流してもらいましょう。
ก็มันมีมันมี quest ด้วยเหรอแต่มันไม่ได้เพชรอะไม่รู้เหมือนกันครับ รับใหม่ อ๋อนี่ไงมันต้องเก็บดาวงั้นเดี๋ยวนะใช้ skill หลบสามครั้งเหรอ อ๋อโอเคโอเคครับ สักครู่สักครู่
電線雷鳴の
ไม่นานไม่นานไม่นาน
行きましょう。
時期を見て動きましょう。行きましょう。
ใช้ skill หลบก็ไม่บอก
出発です。
ロザリア。
来年のこと、早く。
ไม่ตีว่ะ
行動開始。
もう大丈夫ですよ。や、や、五行創生、万物となる。
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จละ
強風よ、私に服従しなさい。雷鳴が。自分の運命と向き合うと決めました。
ทีหลังต้องดู quest ดีๆ ได้พวกคอขาวคอดำนะ อ้าว อ๋อ ไม่ปลด ยังไม่ปลด โอเค งั้นเอาเป็นว่าจะมาเล่นให้ดูเทียร์สองด่านนะนะครับ มันก็อยู่ประมาณสิบนาทีอะ ไม่มีอะไร ส่วนมีอะไรให้ว่า นี้โหมดจับคู่ไม่มีอะไรนะ สำหรับ สำหรับใครที่อยากเก็บพวกอันเนี้ยครับ พวกของพวกนี้มันแจกเยอะอยู่นะ ก็ต้อง ต้องเล่นนะครับ ข่าวลือผมก็อัพไปแล้ว โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมเล่นนะ ด่านชิปอะครับ สามร้อยต่อวันนะ เดี๋ยวมันจะซื้อชุดซื้อเพชร ซื้อคอขาวคอดำไม่ครบนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ